Hi Hi วันนี้นะคะ ขวัญก็อยู่ที่ซอย RCA ค่ะ ไม่ได้มาเที่ยวค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาทำสวยไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมัน
ตอนนี้ก็คือฝนตกหนักไม่ไหวทุกคน ไป นี่นะคะเขาก็จะ ร้านเขาก็จะอยู่ตรง ไหนวะ นี่ อยู่ตรงข้ามร้านโอเลน ก็คือตึกตรงนี้ นี่นะครับผม อ๋อ มันเดินเข้าทางนั้นก็ได้ โอเคฉันจะมา นี่ค่ะคนเยอะมาก เห็นไหมเนี่ย
ทาดา และนี่นะคะก็คือขนตาที่ ได้ออกมาจากร้าน Fabulous นะคะ Bangkok ที่ RCA นั่นเองค่ะ ก็วันนี้ไปเป็นนางแบบขนตาให้เขานะคะ คือก็มีการต่อค่อนข้างสวยนะ ต่อสวยแต่ว่า ความดีเทลเอย ความรายละเอียดเอย ก็คือจะเยอะมากไม่ไหว คือมันนานนะในความรู้สึกขวัญนะ 4 ชั่วโมงทุกคน <laughs> ขนตาแพรนี้ของดิฉันนั้นก็คือใช้เวลาร่วม 4 ชั่วโมง สวยไหมมันก็สวย มันก็ดูแบบว่าสายอาหรับใดๆ แต่คือมันนานไป แต่ถามว่าสวยไหมยอมรับมันสวยนะ ถ้าใครสนใจก็ เรียนเชิญนะคะ ที่จอดรถก็คือมีเยอะนะ ก็ไปจอดตามหน้าตึกต่างๆนะคะ แถวๆ RCA นั่นแหละ แล้วก็ร้านน่ารักมาก เขามีข้างหน้าเป็นร้านทำเล็บสปาอะไรอย่างเงี้ย สปาเล็บ นิ้วเท้านิ้วมือ เพ้นเล็บอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นต่อขนตา2เตียงด้วยกัน นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะคะ ขวัญมองว่าเขาก็ต่อสวยดี แต่อาจจะละเอียดดีเทลไปนิดนึง คืออย่างนี้ดิฉันจะเมาส์ก่อน เพราะว่าด้วยความที่ดิฉันอะ ขนตามันเยอะ คือมันไม่หนามากนะ แต่มันเยอะ ฉะนั้นอะเขาก็ต้องต่อทุกช่องอะ มันก็เลยแบบว่าใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้า ใครอยากจะไปลองก็ได้เลยนะ ขวัญมองว่าสวย เยี่ยม